พระแม่เจ้านำไทย ให้บรรเจิด ทรงก่อเกิด หัตถศิลป์ แผ่ไพศาล ทรงเกื้อหนุน ราชรัฐ อย่างเชี่ยวชาญ ทรงสร้างงาน ปลดเปลื้องทุกข์ สุขทั่วกัน พระเกียรติคุณแซ่ซ้อง ก้องไพจิตร ทรงประสิทธิ์ ประสาทไทย ให้สุขสันต์ ทรงเกษมเปรมปี นิจนิรันดร์ ทรงเป็นขวัญ นิกรไทย สุขใจเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมบูรณ์จิตพัฒนากุล ผู้พิพากษาศาลฎีกา ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาค 2 พร้อมด้วยคณะข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมประจำภาค 2